สวัสดีครับวันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้ช่างหนึ่งมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับ เป็นเครื่องมือทำการเกษตรคือเครื่องพรวนดินนั่นเองครับ เครื่องพรวนดินหรือรถไถพรวนดิน ผู้หญิงผู้ชายยังใช้ได้เลยครับ คือแรงกำลังดีนะครับ คือ ห้าสิบสอง ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สอง จังหวะนะครับ ต้องใส่ auto lube ด้วยนะครับ คือใส่น้ำมันข้างว่างั้นเถอะมันเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันมากๆครับ ใช้งานได้แบบยาวๆนะครับคือสบายๆเลยนะครับ ก็ถังน้ำมันน้ำหนักโดยรวมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ราวๆยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม วงล้อประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะครับ เป็น ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับผมตัวชุดเกียร์ทำมาจากอลูมิเนียมครับผมก็สนใจสามารถคลิกลิงก์สั่งได้ครับ ตัวนี้งานทำสวนนะครับ คือคนที่แบบมีสวนแบบไม่ใหญ่นะ ไม่เกินสักสามไร่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ ก็ช่างหนึ่งคิดว่ามันจะตอบโจทย์นะว่ามันมีแบบตัวผานขุดเสริมด้วยนะ ถ้าเกิดเราก็สั่งซื้อเพิ่มได้อะไรประมาณนั้นครับ ตัวนี้ราคาหรือราคามันแบบไม่ถึง สามพัน นะตรงวันนี้วันหยุดนะ มันมีโปรโมชั่นลดอีกสองใบเทานิดๆ โอ้โห คือลดเยอะมากๆครับ สองใบเทาหน่อยๆนะ แล้วก็เป็นเจ้าข้อเจ้าของได้ แถมผ่อนได้อีกต่างหากครับ เพื่อนๆที่ต้องการที่จะผ่อนนะครับ ก็แตะเข้าไปตรงที่ตอนที่เราจะจ่ายเงินอ่ะ เราก็แตะตรงที่ ดูการช่องทางการจ่ายช่อง จ่ายเงินเออ มันจะขึ้นข้อช่องทางว่ามีเอ่อ Pay Later เออ Pay Later ลองไปกรอกข้อมูลให้นะครับ คือเขาก็จะพิจารณาวงเงินให้เราครับ ผ่อนได้ยาวนานถึงสุด ห้า เดือนเลยเพื่อนๆจริงๆนะ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ห้า เดือนลองหารดู ห้า เดือนนะ สองใบเทานิดๆอ่ะ โอ้โห เดือนห้าร้อยอ่ะ โอ้ ถึงหรือเปล่า เออ ว่าว่าถึงหรือเปล่านะ รถไถพรวนดินหรือรถพรวนดินนั่นเองครับ อเนกประสงค์มากๆครับ ก็ ห้าสิบสอง ซีซี ครับ สอง จังหวะนะครับผมเพื่อนๆ ใส่น้ำมันเบนซินนะครับ ก็พรวนดินได้แบบยาวๆ ทำงานได้สบายๆเลยครับ คือคนทำสวนเดี๋ยวนี้นะ เขากลางวันแดดจัดๆเขาก็ไม่ออก เพราะออกช่วงเช้ากันเนาะ พอเช้าเสร็จก็พอสายหน่อยแดดร้อนๆมาเราก็หยุดก่อนมาช่วงคล้อยบ่ายถึงค่ำเราก็ออกต่ออีกคือชาวสวน ถ้าเกิดว่าเหมือนคนวัยเกษียณนะต้องการมีเครื่องมือทุ่นทุ่นไม้ทุ่นทุ่นทุ่นแรงเออไม่ใช่ทุ่นไม้ทุ่นแรงนะก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นเครื่อง พรวนดินนะครับ แล้วก็สามารถขุดร่องได้ด้วยเพื่อนๆนะครับ ก็สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ในตะกร้าเหลืองได้เลยครับ